ถ้าคุณทำตอนนี้เนี่ยมันจะปูทางแล้วก็เตรียมให้คุณกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นหลังจากเศรษฐกิจโควิดนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบวางแผนตัวเองไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับข้อแรกเลยคือ ให้เปลี่ยนความกลัวเป็นความรู้นะครับเปลี่ยนความกลัวเป็นความรู้แล้วความรู้ประเภทไหนอ่ะอย่างแรกเลยความกลัวเนี่ย ตอนนี้ หลายคนนี่ตื่นตระหนกแล้วกลัวว่าเออถ้าเกิดฉันเงินน้อยลงหรือว่า ตกงานหรือว่าธุรกิจเจ๊งฉันจะทำยังไงนะครับแต่ ผมบอกได้เลยสปิริตของมนุษย์มนุษยชาติมันมีความที่อยากจะก้าวหน้ามันมีความที่อยากจะเอาชนะแล้วก็มีศักยภาพอยู่ในตัวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณตั้งใจไว้เลยนะถ้าคุณตั้งใจเลยบอกว่า กูจะยิ่งรุ่งขึ้นไปอีกกูจะยิ่งสำเร็จขึ้นไปอีก สิ่งนี้มันทำฉันไม่ได้มันทำอะไรฉันไม่ได้วิกฤตอะไรก็ทำอะไรฉันไม่ได้นั่นแหละครับคุณกำลังดึงศักยภาพเจ้าสปิริตของความเป็นมนุษย์ความเป็นมนุษย์ผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นมา และมีไม่กี่คนที่ทำได้แต่ถ้าคุณตั้งใจคุณทำได้ไม่กี่คนที่ทำได้หมายความว่าอะไรหมายความว่า ต้องเฉพาะคนที่เด็ดเดี่ยวเท่านั้นเฉพาะคนที่ตัดสินใจเท่านั้นและนั่นก็คือเคล็ดลับข้อที่สองที่ผมจะบอกคุณเคล็ดลับนะที่ดอกเตอร์ วิกเตอร์แฟรงเคิลเขียนหนังสือชื่อว่า Man's Search for Meaning หรือว่าการสาะหาความหมายของชีวิตในของมนุษย์นะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจคนทั่วโลกแล้วก็มันคุยเราคุยกันเรื่องที่สำคัญที่สุดของชีวิตคุณกับผมเลยคือความหมาย พูดง่ายๆคือฉันอยู่ไปเพื่ออะไร ฉันอยู่ไปเพื่ออะไร ถ้าคุณหาสิ่งนี้เจอมันจะเป็นพลังให้กับคุณอย่าไปกลัวว่าเฮ้ยเจ้าวิกฤตโควิดนี่คือฉันชีวิตฉันต้องแย่ลงแน่เลย no ตัวผมเองก็เคยเจอวิกฤตผ่านวิกฤตเดินลุยไฟมาไม่ตั้งกี่รอบแล้วในชีวิตนี้นะครับมีบางช่วงที่คิดว่าเอ้ยฉันจะไปต่อยังไงดีเนี่ยฉันจะอยู่ต่อไปเพื่ออะไรฉันจะมีชีวิตไปทำไมแต่เมื่อหาเจอแต่มันไม่ใช่เรื่องของการหาด้วยมันเป็นเรื่องของการที่เราให้มันเองเข้าใจป่ะเราบอกว่า นั่นนี่แหละกูจะทำสิ่งนี้ฉันตัดสินใจนั่นแหละนั่นคือข้อสองที่ผมจะสรุปให้กับคุณข้อสองคือตัดสินใจคุณตัดสินใจไปเลยว่าฉันจะชนะตัดสินใจจนเลยฉันจะเป็นผู้สำเร็จเพราะว่ามันมีไม่กี่คนที่จะกล้าตัดสินใจมันส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็จะปล่อยชีวิตตามยถากรรมแล้วเขาถูกอิทธิพลของสื่อต่างๆที่คอย ขาย ถาโถมสิ่งลบๆให้กับเขา ผมไม่ได้บอกว่าโลกสวยไปหมดเลยไม่ต้องไม่ต้องมองในสิ่งที่เราต้องป้องกันไม่ใช่นะครับเราป้องกันทุกอย่างตามที่เราสมควรจะทำแต่ในขณะเดียวกันเราวางแผนก้าวหน้าต่อไปเราวางแผนให้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งทุกวิกฤตมีคนรวยขึ้นมาทำไมมันไม่ใช่คุณ ทุกวิกฤตมีคนสำเร็จขึ้นมาทำไมมันไม่ใช่คุณ คุณทำได้ถ้าคุณทำสองข้อนี้ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวอย่างเป็น คนที่เอาโชคชะตามาอยู่ในมือเรา มันมีคนแบบนี้ไม่มาก และผมอยากให้คุณเป็นคนแบบนั้น เพราะถ้าคุณตัดสินใจทำแบบนั้น คุณจะได้มัน ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ